การใช้จุลินทรีย์ที่เราขยายครบ 36 ชั่วโมงแล้วนะคะ ขั้นตอนที่เราใช้ต่อไปก็คือ อันนี้จะมาใช้ในขั้นตอนการเตรียมบ่อนะคะ หลังจากที่จับสัตว์น้ำแล้วนะคะ บ่อกุ้งอะค่ะ มันก็จะมีแต่สิ่งสกปรกนะคะ ซึ่งเต็มไปด้วยขี้กุ้งแล้วก็ อาหารเศษอาหารที่เหลือนะคะ แล้วก็สัตว์น้ำต่างๆนะคะ ที่ตายแล้วก็หมักหมมไว้นะคะ การใช้จุลินทรีย์นะคะ ลงไปสาดนะคะ จะช่วยเป็นการทำให้จุลินทรีย์มันไปย่อยสลายสารอินทรีย์ที่ตกค้างไว้นะคะ โดยวิธีที่เราสาดจุลินทรีย์ไปนะคะ แล้วก็ฉีดเลนไปด้วยอะค่ะ มันจะเป็นการกลับหน้าดินนะคะ ที่อยู่ ข้างล่างอะค่ะ ให้ขึ้นให้มันฟุ้งเป็นตะกอนขึ้นมา และจุลินทรีย์ก็จะสามารถเข้าไปจับกับสารอินทรีย์ได้ค่ะ หลังจากนี้ประมาณอีกสัก 3-5 วันนะคะ เราก็จะทำซ้ำอีกรอบนะคะ โดยการนำน้ำเข้าไปในบ่อสูงประมาณ 30 เซนนะคะ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์นะคะ สาดไปอีกรอบหนึ่งค่ะ โดยใช้อัตราเดียวกันก็คือ 100 ถึง 200 ลิตรต่อไร่ค่ะ แล้วก็อาจจะฉีดเลนหรือไม่ก็ใช้ เรือลากโซ่ค่ะ เพื่อทำให้ สารอินทรีย์ที่มันตกตะกอนแล้วก็อยู่ในพื้นดินข้างล่างอะค่ะ ฟุ้งขึ้นมาแล้วทำให้จุลินทรีย์เนี่ยมันเข้าไป บำบัดสารอินทรีย์ได้อะค่ะ หลังจากนั้น 7 วันก็เข้าสู่กระบวนการเอาน้ำเข้าแล้วก็ปรับสภาพน้ำแล้วก็เลี้ยงสัตว์น้ำได้เลยค่ะ
วันนี้นะครับแล้วก็อยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงกุ้งของคุณบุญเรือนเกิดผลนะครับ เป็นฟาร์มแบบพัฒนานะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ลักษณะของบ่อที่เห็นนะครับ ก็เป็นบ่อแบบพัฒนา แล้วก็มีพื้นที่ของบ่อนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.5 ไร่นะครับ บ่อนี้ ซึ่งทางเกษตรกรนะครับ ได้ทำการเตรียมน้ำไว้แล้วนะครับทำการฆ่าเชื้อแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการให้จุลินทรีย์ปม.1ที่ทำการขยายแล้วนะครับ ในอัตราส่วนก็คือ 100 ลิตรต่อ 1 ไร่นะครับสำหรับบ่อนี้นะครับที่เป็นบ่อที่มีพื้นที่ขนาด 1.5 ไร่ก็ให้นะครับสัดส่วนก็คือ 100 ถึง 150 ลิตรนะครับ สัปดาห์ละ 1 ครั้ง นะครับสัปดาห์ละ 1 ครั้ง แล้วก็ให้ต่อเนื่องกันเป็นเวลา 3 สัปดาห์นะครับในส่วนของการเตรียมบ่อนะครับ ส่วนประโยชน์ของจุลินทรีย์นะครับก็คือหลักๆแล้วนะครับถ้าเกิดให้ในช่วงที่ทำการเตรียมน้ำนะครับก็คือเป็นการเสริม นะครับเสริมอาหารธรรมชาติที่อยู่ในบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับแล้วก็มีการกำจัดสารอินทรีย์นะครับที่ปะปนอยู่ในน้ำด้วย วิธีการให้นะครับก็คือ ทางเกษตรกรนะครับจะนำจุลินทรีย์ที่ขยายแล้วนะครับมาสาดที่บริเวณหน้าใบตีนะครับหน้าใบตีเพื่อให้ตัวกระแสน้ำนะครับพาเชื้อจุลินทรีย์นะครับซึ่งบ่อที่เห็นนะครับก็คือมีใบตีนะครับครบทุกด้านอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่ให้หน้าใบตีคือเชื้อจะถูกพัดพาโดยกระแสน้ำไปทั่วบ่ออยู่แล้วนะครับ
บุญเรือนพูนผลค่ะ เป็นเกษตรกรเจ้าของฟาร์มเนี้ยค่ะทำฟาร์มมาก็ 5 ปีได้ค่ะ ก็ประสบความสำเร็จบ้าง ไม่สำเร็จบ้าง ค่ะ ที่แรกๆก็ไม่ได้ใช้อะค่ะ มาใช้ตอนหลังๆที่ประมงแนะนำ เขาก็ดูแลตลอดเวลาค่ะ ตั้งแต่เริ่ม ทำน้ำเริ่มทำบ่อเตรียมจะปล่อยอะค่ะ เขาก็มาดูแลให้ หลังจากใช้แล้วก็ดีขึ้นนะคะ ก็น้ำก็ดีค่ะ เวลาไปตรวจก็ไม่เจอ ของเสีย ก็ปัญหาก็ลดน้อยลงค่ะ เพราะว่า คือที่ป้าทำมาก็คือ ก็จะอยู่ได้อยู่นานนะคะก็อยู่ได้70วันขึ้น คือกุ้งจะไม่เป็นไร ค่ะ กุ้งไม่น็อกไม่เคยน็อกไม่เคยอะไรเนี่ยค่ะ
ก็ถ้าประชาชนสนใจนะคะก็สามารถที่จะ ติดต่อประสานไปยังสำนักงานประมงจังหวัด หรือศูนย์วิจัยการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งในจังหวัดที่ท่านได้มีฟาร์มเพาะเลี้ยงอยู่นะคะ เพื่อจะขอรับการสนับสนุนจุลินทรีย์ปม.1 ได้ค่ะ